คือบางทีชอบทำกินเองเนาะค่ะบางมันก็มีขายอยู่ แต่ว่าเราทำเองได้เราก็ทำเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ ดูต้มจืดอะ พี่มีแต่หมูเลยนะ ถ้าทำขายก็ขาดทุน หรือคงไม่ขายหรอกเพื่อนๆจ๋า กินเองให้พอปะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย มีแต่หมู ช่างมันเนาะเพื่อนๆจ๋า ช่างเขา เราอร่อยของเราพอ เนี่ย ผักอันนี้มันมีแต่แค่หน้าหนาวจ้ะอันนี้ อย่ากดเก็บใส่ขยะนะเพื่อนเพื่อนแอดไม่ได้เก็บใส่ถ้วยนะ ใส่ผักให้มันเยอะๆ ใส่เข้าไป ตอนแรกยายแอดบอกว่า จะมากัดผัดไก่ใส่ขิงให้แกเนาะมันอากาศหนาวมันต้องผัดไข่ใส่ขิงแล้วก็ ทำอะไรที่มันร้อนๆน่ะ แกงเลียงอะไรอย่างเงี้ยที่มันซดน้ำได้เนาะค่ะ แกงเลียงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย เต็มหม้อเลยนะเนี่ยแต่ว่ากินคนเดียว ทีนี้ยายมาปรุงรสจ้ะ ต้มจืดจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เราไม่ต้องใส่เยอะเพราะเราหมักไปเนื้อหมูแล้ว ใส่รสดีเนาะไปหน่อยหนึ่งเพื่อนๆจ๋า ใส่รสดีไปหน่อยนึง ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงจ้า คือผงชูรสเนี่ยยายแอดมีก็กินไม่มีก็กินนะคะไม่มีก็ไม่กินนะคะ คือเราไม่ได้ ไอ้นั่นกับมันเท่าไหร่ เท่านี้ก็น่ากินแล้วค่ะ ชิมก่อน เกลือ โอ้ยตายโอ้ย เกลือ ต้มจืดนะคะแล้วก็ปิดฝาไปนิดนึง ปิดฝาให้มันเดือดหน่อยนึง แอดเป็นคนมือแบบตุ๊กตักตุ๊กตัก ไม่เป็นไรเราทำเองเราก็เช็ดเองของเรา ไม่ได้บ่นให้ใคร มันจะเป็นเหงื่อนะคะครัว ถ้าเราไม่เช็ดมันก็ เหงื่อที่เราเอาข้าวมันออกมามันก็ มันอากาศมันเย็นนะเพื่อนๆจ๋า เปิดให้มันเดือดกันหน่อยแล้วนะคะแล้วก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เนี่ยปิดอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหม เริ่มเดือดละ เพื่อนๆเดือดละ เดือดสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะต้มจืด เนี่ยเพื่อนๆมองเห็นไหมควันขโยง <laughs> เราทำเฟซบุ๊กด้วยกันเราไม่ได้ เรามาชมกันแล้วติชมกันได้เนาะเพื่อนๆจ๋า บางทีก็หัวเราะตัวเองนะน่ะ เราไม่ได้ว่า คือไม่ได้ทำงานนะแต่ช่วงนี้ อร่อยละ ไม่ได้ทำงานทีนี้มันก็เลย ก็มาทำ YouTube แต่ว่าหน้าหนาวมันเจอ เนี่ยเอาต้นหอมใส่ลงไปนะแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า หอมผักชี เนี่ย ได้หอมๆเนาะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะปิดละ น้ำมันเจียวที่เดี๋ยวเจียวเฉพาะที่ใส่นะคะ ที่เราไม่ได้ทำเยอะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋าแค่นี้ก็ อร่อยแล้วค่ะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆจ๋าก็อร่อยแล้ว ทีนี้เราก็มาจัดใส่จานเสิร์ฟได้จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย ใครว่าไม่อร่อยจ๊ะ คือหน้าหนาวเราต้องกินแบบนี้เพื่อนๆ มันเป็นความอุ่นในตัว ทำอะไรที่มันจืดๆค่ะ ซดไปเลย เพื่อนๆจ๋าช่วยไปเริ่มเลย ไม่ต้องกินข้าวเพื่อนๆกินอย่างนี้แหละ พริกไทยอะไรที่ตำหมักไปเนื้อหมูด้วยนะคะเพื่อนๆยายแอดไม่ชอบ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ดูดิ กินคนเดียวนะ นะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย อร่อย ต้มจืดยายแอ็ดจ้า ต้มจืด น่ากินไหมคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเป็นกำลังใจกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆนะที่มาชมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆจ๋ายายแอ็ดก็ไปชมเพื่อนๆที่เข้ามาชมเหมือนกันค่ะแลกกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะคะ ต้มจืดจ้า ต้มจืดหมูสับของยายแอ็ดจ้า กินเปล่าๆจ้ะ กินเปล่าๆจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแค่นี้นะ